สวัสดีครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในหนึ่งวัน เรามีบทสนทนาอยู่ในหัวกี่ครั้ง และเสียงที่คุยกับเราในหัวนั้น มันเป็นเสียงของใครกันแน่ บางครั้งมันพูดให้กำลังใจ ไหวทำได้ แต่บางครั้งกลับพูดทำลาย ไม่ได้หรอก อย่าไปหวัง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เสียงไหนที่เราควรฟัง และเสียงไหนที่เราควรเพิกเฉย วันนี้เราจะมาถามตัวเองร่วมกันว่า เสียงในหัวของเราเป็นเพื่อน หรือศัตรู นี่คือเสียงไร้หน้า ตอนที่ 21 ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณฟังตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่เดียวอยากจะเริ่มต้นด้วยการถามคุณว่า เมื่อเช้านี้ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เสียงในหัวของคุณพูดอะไรกับคุณบ้าง มันบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี หรืออีกวันที่น่าเบื่อแล้ว มันบอกว่าคุณดูดีวันนี้ หรือทำผมยังไงก็ไม่เข้าท่า มันบอกว่างานนี้น่าสนใจ หรือวันนี้คงจะมีปัญหาอีกแน่ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเสียงในหัวของเราถึงมีอิทธิพลต่ออารมณ์และพลังงานของเรามากขนาดนี้ และคำถามที่สำคัญกว่าคือ เราสามารถเลือกได้ไหมว่า จะฟังเสียงไหน พี่เดียวอยากให้คุณลองนึกถึงเวลาที่คุณกำลังจะทำอะไรสำคัญสำคัญนะครับ อาจจะเป็นการสอบ การสัมภาษณ์งาน หรือการขอคนที่เราชอบออกเดท เสียงในหัวพูดอะไรกับคุณบ้าง ในช่วงเวลานั้น บางคนอาจจะได้ยิน เอาน่าทำได้แน่นอน คุณเตรียมมาดีแล้ว แต่บางคนอาจจะได้ยิน คราวนี้คงพัง อย่าไปหวังเยอะ ระวังผิดหวัง คำถามคือ เสียงทั้งสองแบบนี้ส่งผลต่อการกระทำและผลลัพธ์ของเราต่างกันยังไง ถ้าเราเชื่อเสียงที่สอง เราจะทำงานด้วยความกังวล ด้วยความไม่มั่นใจ และมักจะได้ผลไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าเราเชื่อเสียงแรก เราจะทำงานด้วยความมั่นใจ ด้วยพลังเต็มที่ และมีโอกาสสำเร็จมากกว่า นี่แสดงให้เห็นว่า เสียงในหัวไม่ได้เป็นแค่เสียงเฉยๆ มันเป็นตัวกำหนดทิศทางของชีวิตเราจริงๆ แล้วเสียงในหัวที่วิจารณ์เราเหล่านี้มันมาจากไหนกันนะครับ ลองนึกย้อนกลับไป เวลาที่เสียงในหัวพูดว่า คุณทำไม่ได้ มันฟังดูเหมือนเสียงของใครไหม อาจจะเป็นเสียงของพ่อที่เคยพูดว่า ลูกมันไม่เก่ง อย่าไปหวังมากนัก อาจจะเป็นเสียงของครูที่เคยพูดว่า เด็กคนนี้เรียนไม่เก่ง หรืออาจจะเป็นเสียงของเพื่อนที่เคยล้อเลียน หรือคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง สิ่งที่น่าคิดคือ เราเก็บเสียงเหล่านี้ไว้ในหัว แล้วเล่นซ้ำให้ตัวเองฟังทุกวันโดยไม่รู้ตัว และคำถามคือทำไมเราถึงให้คนที่ทำร้ายเราในอดีต มาทำร้ายเราในปัจจุบันต่อไปด้วย และที่สำคัญคือ เราจะหยุดการเล่นซ้ำนี้ได้ยังไง พี่เดียวเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเพื่อนเจอปัญหา เราจะพูดให้กำลังใจ พูดให้เขามองโลกในแง่ดี เวลาเพื่อนผิดพลาด เราจะบอกว่า ไม่เป็นไร ทุกคนก็ผิดพลาดกัน เวลาเพื่อนท้อแท้ เราจะบอกว่า เธอทำได้ แค่ลองมาอีกครั้ง เวลาเพื่อนไม่มั่นใจ เราจะบอกว่า เธอเก่งนะ แค่ยังไม่เชื่อตัวเอง แต่กับตัวเราเอง เราจะพูดยังไง ทำไมโง่จังเลย ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง คนอื่นเขาทำได้ แต่เรากลับทำไม่ได้ ถ้าเราพูดกับเพื่อนแบบที่เราพูดกับตัวเอง เขาคงไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราถึงยอมให้ตัวเองฟังคำพูดแบบนี้ทุกวันล่ะ คำถามที่สำคัญคือ ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เราจะพูดอะไรกับตัวเอง เวลาเจอปัญหา แล้วจากจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกสำหรับเสียงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เขาเรียกมันว่า นักวิจารณ์ภายใน หรือ inner critic ลองนึกภาพมันเหมือนเป็นเงาที่เดินตามเราไปทุกที่สิครับ เป็นเงาที่คอยกระซิบอยู่ข้างหูเรา ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง แต่กลับส่งผลกับเราได้อย่างเหลือเชื่อ Inner Critic นี้เกิดขึ้นจากประสบการณ์ในอดีต โดยเฉพาะช่วงวัยเด็ก เมื่อเราได้ยินคำวิจารณ์จากคนสำคัญ เราจะนำเสียงนั้นมาเก็บไว้ในหัว แล้วใช้มันเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวเอง Inner Critic จะพูดก่อนที่คนอื่นจะพูดเพื่อให้เราเตรียมตัวสำหรับการถูกปฏิเสธ แต่ปัญหาคือการเตรียมตัวแบบนี้กลับทำให้เราไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าเสี่ยง และไม่กล้าใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่ คำถามคือ Inner Critic ที่มาเพื่อปกป้องเรา กลับกลายเป็นตัวที่จำกัดเราแทน ใช่ไหม ในหลักพุทธธรรมนะครับ การที่เราสังเกตความคิดและความรู้สึก โดยไม่ถูกมันลากไป เรียกว่าสติ หรือ mindfulness เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่าความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่ความจริงที่เราต้องเชื่อ เราสามารถสังเกตความคิดเหมือนสังเกตเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า มันมา มันไป แต่ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้า คำถามที่ลึกกว่านั้นคือ ถ้าความคิดเป็นเมฆที่ลอยผ่านไป ตัวเราก็คือท้องฟ้า ใช่ไหมครับ เป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่เมฆก้อนไหนก็ลอยเข้ามาอาศัยอยู่ได้เพียงชั่วคราว แต่ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ก้อนเมฆก้อนใดก้อนหนึ่ง ถ้าเราเห็นตัวเองเป็นท้องฟ้า ไม่ใช่เมฆ เราจะมีอิสรภาพในการเลือกมากขึ้นไหมครับ วิธีปฏิบัติที่น่าสนใจคือ การตั้งชื่อให้กับเสียงต่างๆ ในหัว เวลาเสียงวิจารณ์ดังขึ้นมา เราสามารถพูดกับตัวเองว่า อ๋อ นี่เสียงของพ่อมาแล้ว ขอบคุณสำหรับความเห็น แต่วันนี้ผมจะลองฟังเสียงอื่น หรือ นี่เสียงของครูเก่ามาแล้ว เขาเคยพูดแบบนี้ แต่นั่นมันเป็นความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับผม การทำแบบนี้ช่วยให้เราแยกตัวเองออกจากความคิด และเห็นว่าเราไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น เราเป็นคนที่สังเกตความคิดเหล่านั้น คำถามคือ ถ้าเราไม่ใช่ความคิด แล้วเราคือใคร และเมื่อเราแยกตัวออกจากความคิดได้ เราจะมีพลังอำนาจในการเลือกมากขึ้นไหมครับ ให้ผมถามคุณครับ วันนี้เมื่อคุณกลับไป ลองสังเกตดูว่า เสียงในหัวของคุณ พูดกับคุณอย่างไรบ้าง มันเป็นเสียงที่ให้กำลังใจ หรือเสียงที่ทำลายความมั่นใจ มันเป็นเสียงของคุณจริง ๆ หรือเป็นเสียงของคนอื่นที่คุณเก็บไว้ในหัว มันช่วยให้คุณเติบโต หรือทำให้คุณหดหู่ แล้วลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง คุณจะพูดอะไรกับตัวเอง เวลาเจอปัญหา แล้วถ้าวันนี้คุณจะทำเพียงสิ่งเดียว ลองเริ่มจากการพูดกับตัวเอง ในกระจกตอนเช้า ด้วยประโยคเดียวกันที่คุณจะพูดกับเพื่อนสนิท ที่กำลังต้องการกำลังใจดูสิครับ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง แล้วสังเกตดูว่า พลังงานของคุณตลอดทั้งวัน มันเปลี่ยนแปลงไปไหม ลองใช้เสียงนั้นแทนเสียงที่วิจารณ์ ดูซิว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เพราะเสียงในหัวไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ความคิดเห็น และเราสามารถเลือกได้ว่า จะให้ความสำคัญกับความคิดเห็นไหน จำไว้ครับว่า คุณเป็นผู้สังเกตความคิด ไม่ใช่ความคิดเอง และในฐานะผู้สังเกต คุณมีอำนาจในการเลือก หากคุณกำลังต่อสู้กับเสียงในหัวที่ทำร้ายตัวเอง หรือมีเทคนิคดีๆ ในการเปลี่ยนเสียงในหัวให้เป็นเพื่อน ส่งมาแชร์กันได้ที่ content@voicelessface.com อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้คนที่คุณคิดว่า อาจจะต้องการเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง เพราะการเปลี่ยนเสียงในหัว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้จำไว้เสมอครับว่า เสียงที่ดีที่สุดที่คุณควรฟัง คือเสียงที่ทำให้คุณกล้าลุกขึ้นมาลองใหม่ทุกครั้งที่ล้มลง ไม่ใช่เสียงที่ทำให้คุณกลัวที่จะลุกขึ้น แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ